ละครสั้นเรื่อง ไม่อยากไปโรงเรียน ไปรับชมกันเลย เฮ้ยต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว ไม่อยากไปโรงเรียนเลย ก็เจอแต่ครูอรนงที่ชอบตีเด็ก ว่าทำไมถึงไว้เล็บยาว ทำไมถึงไม่เอาเสื้อใส่ไปในกางเกง ทำไมถึงตัดผมหน้าม้า ฉันไม่ชอบ และเขาต้องค้นกระเป๋าด้วย ซึ่งฉันไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ย ว่าไหมพี่ ใช่ ขนาดฉันไว้ผมนี่แป๊บเดียว ครูก็ว่าเลย ต้องบังคับเป็นเกรียนเกรียนเกรียนเท่านั้นน่ะ ฉันไม่ชอบ เนอเนอฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว เบื่อชะมัด เฮ้ย เฮ้ย กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ นั่นไงครูอรนงอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เราจะทำยังไงดีอ่ะ เราจะเข้าไปแล้วโดนครูด่า หรือว่าเราจะโดดเรียนดีอ่ะพี่ ฉันก็อยากโดดนะ แต่กลัวพ่อแม่รู้อ่ะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ นึกออกแล้ว อะไรอีกอะ อุ๊ย อีก1 นาทีก็จะสายแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันนึกออกแล้วล่ะพี่ พี่มีถุงขยะไหม อย่าบอกนะว่า เหม็น เฮ้ย ก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นอะไรดีล่ะ อ๋อ หนูรู้แล้ว เรามีทางหลังโรงเรียนอยู่นี่นะ แต่มันต้องเดินไกลนะโมเดล ว่าเราจะปีนรั้วเข้าไป แล้วคุณครูจะไม่ด่า แล้วก็ออกมาด้วยวิธีนี้ เออ เดี๋ยวหนูโยนกระเป๋าก่อน หนูโยนเข้าไปเรียบร้อย หนูปีนแล้วนะ โอ้ยโอเค อึฟ พี่ขึ้นลงมาได้เลย โอเค ตาพี่โยนบ้างนะ ไป ขึ้น อึฟ อึฟ เฮ้ย ปวดขาชะมัด ไปเข้าโรงเรียนกัน เฮ้ย ดีนะหนูคิดได้อะ ไม่งั้นก็ทนโดนครูด่าอย่างนั้นแหละ โดนไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะ คุณครูไม่รู้ซะแล้ว แต่ตอนกลับคุณครูจะมียืนอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเลยนะ จริงเหรอหน้าตรงนี้เลยเหรอ ใช่ อ๋อ พี่นึกออกแล้ว